สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
โอ้ มึงดูค่ะอาหารเขาเต็มรถอีกแล้วมื้อนี้นะได้เมนูเด็ดได้เมนูแซ่บอีกเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนังเนาะค่ะแกงขี้เหล็กใส่หนังหรือว่าแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โขเพิ่นจะมักเว้าเซลกัน
แกงอุจจาระเหล็ก
อาหารของหวานเฮากับพี่น้องพุ่นนะ
เต้าส่วนครับ
เต้าส่วนนะคะเต้าส่วนกะทิร้อนเนาะค่ะพี่น้อง เสียสองเข่งแล้วก็นึ่งกระต้าคือเก้าอันนี้กะสองเอ้ยกระต้านึ่งกับไอ้นึ่งเข่งอีกคือเก้าเนาะค่ะทั้งหมดนี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
ขอบพระคุณอะไรครับ
หลายๆนะค่ะมื้อนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เนาะค่ะ พี่รุ่งลาวันเนาะค่ะปริบาลเนาะค่ะจากชิคาโกสหรัฐอเมริกาเนาะค่ะเพิ่นเหมาอาหารสาวเฉิมเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนาะค่ะวันที่4มีนาคม2567แต่ว่าวันคล้ายวันเกิดเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้กะจังใดกะขอ Happy Birthday แล้วก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะค่ะสำหรับไอ้ยังก็ล่ะ ไอ้พี่ลุงลาวันก็เลยเนาะค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงตลอดปีและก็ตลอดไปก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแทนชาวบ้านพร้อมเนาะค่ะพี่น้องผู้เพิ่นได้รับเพิ่นก็ให้พรให้พี่เพิ่นรับเอาเนาะค่ะรวมถึงเนาะค่ะยังบ่หมดแค่นี้
ครับ
นี่
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับหรือยัง
คร
ขอบคุณครัับพูดด้วยสิ
บ
ครับ
ทำดีๆทำดีๆขอบคุณครับเอาไว้เฉยๆก่อน
ครับ
อ่ะขนมอร่อยมากผมกินหมด1ห่อแล้วอ่ะกินต่อ เฮ้ยดีใจที่เพิ่นกินขนมปกติเพิ่นจะบ่มักขนมเนาะค่ะ
เพิ่นกินเป็นแล้วเด้
แล้วก็จะมีขนมพร้อมนะคะวันนี้มีขนมให้เด็กๆด้วย 1,000 บาทนะคะพี่เพิ่นซื้อ พี่เพิ่นตั้งใจไว้เลยว่าเพิ่นจะซื้อให้ 1,000 บาทเนาะค่ะเจ้าเสริมกับว่าได้ว่าเอากำไรหรืออย่างเด้อค่ะจากตัวนี้ก็คือ ฝากซื้อ1,000ก็คือแจกให้1,000เลยเด้อพี่น้องแต่เฮาก็ซื้อในร้านค้าของบ้านเฮานี่เองเนาะค่ะนั่นล่ะว่าละเฮาก็สิไปกันเลยเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องไปแจกน้ำกันเด้อค่ะไป ออกบ้านตะเวนแน่เด้อค่ะมือเนี่ยพี่น้องไปกับนายหูดำนี่ล่ะค่ะพูนลูกหลานก็ไปน้ำมือนี่พูนคันนั่นค่ะพูน เอาใส่ขนมเนาะค่ะมันบ่เหมิดพี่น้อง นี่เด้บ้านสาวเสริมมันจะถามว่ามียามแรงอยู่บ่ยามแรงกับถนนมึงพูดอ่ะ เปะปะคือเก่าค่ะบ่มียามแรงขนาดยามนี่เป็นยามแรงเด้อนี่ ไปบรรยากาศ ได้เต้าส่วนกับแกงขี้เหล็กใส่หนังจ้ามื้อนี้ เต้าส่วนกับแกงขี้เหล็กใส่หนังนะคะ ฝากไว้ให้บรรณางามน้ำเนจ้า จ้า
ครับ
<laughs> ค่ะสาธุค่ะ
ครับมาครับ
พี่น้องเพิ่นมาแต่เหตุงานมาแต่เหตุงานบ่จ้าโอ้ขาวคือกัน <laughs> เฮาขายแป้ง
แม่ค้าใจดีพ่อค้าใจดี
เฮาขาว
ขอบคุณครับ
ยังมาแจก
เฮาขาวแป้งเพิ่นขาวปูนมาเนี่ย
เมียน
มาแต่บ้านไหนจ้า
มาแต่หนองแหวนคนน่ะจ้ะ
อ๋อบ้านหนองแหวนเนาะ
เห็ดออกโคบอกแค่นะครับ
ฝากให้ FC บ้านหนองเวียนหนองอัวอุลสุดเมื่อกินข้าวแลงจ้า
ใจดีแท้เนาะ
เขา
รางวัลที่หนึ่งจะเป็นของเจ้าบ่ร่องวันนี้เนาะ
เต้าส่วน เต้าส่วนกับอันแกงขี้เหล็กใส่หนัง
รางวัลที่หนึ่งเป็นของพวกเจ้าแท้ๆรางวัลเนี่ย
จ้าไอ้เพิ่นพุละสูตรพุละเหียน
ของพวกเจ้าแท้ๆเลย
สาธุ
รางวัลที่หนึ่งก็เป็นของพวกเจ้าแท้ๆเด้อ
นะครับ
จ้า
ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
จ้า
อายุมันควันเยอะมีสุขมีไส้
สาธุค่ะรับเอาเด้อพี่น้อง <laughs> อีกผู้หนึ่งบ้าล่ะมาเอาไหมจ้าผู้ละสุด
นี่ดิ
เฮียเนี่ยเพิ่นได้กินผู้ละสุดผู้ละสุดเนาะค่ะพี่น้องบ้านน้องอ้วนน้องแหวนอยู่อุดรค่ะเนาะขึ้นอุดรนี่เนาะแม่นบ่จ้า
โอเคครับ
อ๋อหนองคายอยู่บ่จ้าเออยังอยู่หนองคายอยู่แต่ว่าติดกับอำเภอเพ็ญพุ่นล่ะทางนั้น
ครับ
เนาะแม่นดิเนาะ จ้า
ขอบคุณครับ
จ้าสาธุค่ะ
สาธุครับ
กินจ้ามาเอานะกิน
มาเอาได้กินครับตาเอ๋
ตาอีมาเอาแม่ตาอีพอดีเพิ่นมาตาไห้ตานาพอดีพอดีเด้ค่ะยามมื้อแลงนี่
เกินครับจบ
จ้า <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ไม่ออกมาได้กินครับ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ พ่ออินมาได้กินครับ
เนี่ยบ้านสะเสริมน่ะไปจะไปซอยไหนเพิ่นก็มีทางผ่านหมดเด้พี่น้องเพราะว่าเส้นนี้จะไปบ้านดอนสูดนะคะทางไปอยู่แก่นั่นก็จะเป็นเส้นนั่นก็จะเป็นบ้านหนองยุง <laughs>
โอ้เกือบว่าทันเรากลับมาจากเฮ็ดงานก็ได้
จ้าเกิดบ่ทันมือใดบ่ทันก็บ่ได้กินเขานั่นล่ะ <laughs> เบิ่งรถเด้อ มือทันก็ได้กินสตา
กลับมาจากเฮ็ดงาน
เออพอดีตอนน่ะ
เฮ็ดงานในเมืองหมดอ่ะ
แต่ไปเฮ็ดงานแล้วบ่เจ้าซุมื้อนี่
ขี่ไปในเมืองเส้น
<laughs> จ้า <laughs> พอดีพี่น้องเพิ่นก็ได้อยู่ได้กินพอดีจ้าค่ะเฮาบ่ได้บางทีเฮาบ่ได้ไปซอยนั่นซอยนี่แต่คันเห็นอยู่กลางทางนี่ก็คือห้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ เออคันบ่ห้องเพิ่นก็บ่ได้ถึงจ้าขอบคุณหลายๆค่ะอ้าว ให้ได้กินมาสุกุสุคนค่ะ
โอเคขอบใจจ้า
อยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินจะกินหยังบุญหอแต่ละมื้อ มาเอาเนื้อกินเด้อจ้า จ้าเอา จ้า
มาได้กินครับ
ได้ของหวาน หวานกับแกงขี้เหล็กจ้า
ครับ
จ้า <laughs> กินมาเจค่ะพี่น้องขึ้นมาบ้านเล่าน้ำสลับสับเปลี่ยนบ้านฝ่ายบ้านเล่าพี่น้องดอนสูดดงยุงเขานี่แหละนะค่ะ
ครับ
<laughs> บ้าเอาไว้ให้ยายน้ำค่ะ เหี่ยวถิ่มเมิดบางทีมันก็ลอยออกน้ำหนาซึมๆน่ะ เอาเนี่ยกินเด้อจ้ามีบ้า <laughs> อันนี้ของผู้ใหญ่จ้า ไอ้ดอทได้ละลูกเอาไปพ่อเร็ว เอาไปพ่อน้ำด้าเอา จะไปพ่อด้วยอันหนึ่งครับ
ครับ
ห้องเพิ่นกันผู้หลังเหียนเพิ่นก็อยู่เลิกเลยเขากับพ่อหอดจากเทือขันเห็นจังสิก็ได้ห้องค่ะได้จอดได้ห้อง <laughs> รถขนมขายดีป่ะจ้า นึกว่ารถต่ำกันดิ <laughs> จ้าพูดละสุดพูดละสุดจ้า จ้า ได้แม่อีกสุดหนึ่งก่อน เพิ่นว่ารถต่ำกันสั้นปะเนี่ย คันว่ารถต่ำกันบ่แลนมาซอยที่มันยืนเบิ้ง
ตาไปให้อ่อนเนี่ย
ผู้ลังคนเพิ่นกับบ่กล้าออกกล้องเนาะฝากไปให้เราน้ำเน่เอาสุดหนึ่งแต่ว่าบ่ให้ฝากหลายเหียนหลายเด้อ
เตี้ย
<laughs> พี่น้อง FC สิด่าข่อยบ่แม่นอย่างดีอีหลีเด้ เอาว่ารู้อยู่รู้อยู่แตะบ้านนั่นเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคค่ะอันนี้ของยายเตี้ยได้นี่เด้อ
จ้า จ้า กินเอาเนี่ยกินมาแจกมื้อเนี่ย <laughs> มาเด้อมาเด้อ คุณยายหมอน ได้ของหวาน มาเอาเนื้อกินนะจ้า
จะอีหมอกมาครับอีหมอกมา
<laughs> รถอีหมอกมาพอดี <laughs> อีหมอกเบิ้งดีๆเด้ออีหมอกเด้อ
หมูหน่อยนั่ง
จ้า
รถไปน้ำแพ็กก่อน
มาน้ำกันมื้อนี้ จ้า ขอบคุณค่ะ เอาขนมมาให้น้องได้ล่ะเนี่ยเอาขนมมาให้น้องได้เร็วสุดหนึ่งเร็ว จ้า จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเอาให้น้องน้ำเอาเผ็ดบ้าเพราะเผ็ดดอกติ
ครับครับ ไม่เผ็ดหรอก
มาเอามาให้ลีโอด้วยเอามาให้ลีโอด้วย
ไม่ลีโอด้วยมา
มาเร็วเอาห่อใหญ่ด้วยเซียวห่อปุ้งกับห่อเล็ก
เอากับข้าวครับ
อันนี้ผู้ใหญ่ อันนี้ผู้เฮียนหนึ่งเอาเฮียนหนึ่งรับไปก่อนค่ะ <laughs> ผู้ใหญ่บ่ได้ผู้ใหญ่ให้เด็กน้อยแต่อย่าไปเบียดเบียนเด็กน้อย <laughs> อดเอาเนื้อกินผู้ใหญ่น่ะ เดี๋ยวจะไปแจกเด็กน้อยในโรงเรียนค่ะเด็กน้อยซ่อมบอลญี่ปุ่นเดี๋ยวเบิ้งกันมาอันยังก็สิได้บ่ เอาเนื้อกินมาแจกไหมยายเอามาเอาจ้า จ้า
มาได้กินครับ
เดี๋ยวก่อนมาเนื้อกิน <laughs> เอาเนื้อกินใส่กับอะไรเอาไม่ยายเอา จ้า มาจะใส่นี่ <laughs> หาเนื้อกินแรงนะ จ้า จ้าของหวานกับแกงขี้เหล็กไส้หนังเด้อค่ะกินมาเนี่ยของครู
มากับข้าวครับ
<laughs> มาได้กินไปกินแรงจ้า
อาจารย์เก็บไว้ก่อนครับ นี่เขามาเอาแล้ว
จ้า อ่ะยายหนังผัดก่อนเด้อสูตรหนึ่งเด้อ
นี่อาจารย์ขนมให้พี่เขาเร็ว
ขนมให้พี่ อย่าหลงว่าน้องเด้เจ้าของตัวนี้ซื้อ
ระวังรถนะครับอาจารย์ระวังรถ
โอ้ขอบคุณครับ
คร
เอากับคุณคัรูกัน
บ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่
จ้า
ขอบคุณครับ
หมดแล้วบ่เด็กน้อย
หมดหรือยัง เออเนื้อกินไปสด แกงขี้เหล็กไส้หนังกับของหวานจ้า แม่ยาบ้านหนองยุงค่ะ
ครับ
ตาผัวพาเด็กน้อยมาเอาขนม
เบอร์ใดเบอร์ใด
ตากินข้าวจ้า ตา
ครับ
เด้อ เอาไอ้คุณน้ำเนี่ย ของหวานไม่ลืมค่ะ <laughs> จ้าให้คุณน้ำเนี่ยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
พัสดุ <laughs> พัสดุบนมาส่งสั่น แกงขี้เหล็กกับอันเต้าส่วนจ้ามื้อนี่
เอามันบอกนี่กินครับ
แม่กายมาเด้อกินเด้อ
กำลังสุดอยากของหวาน
จ้า
กินของหวานแล้วอ้วนถ้าได้แห้งกินของหวาน
ของหวาน เฮงอ้วนเฮงแซ่บ
ค่ะแห้งอ้วนแห้งแซ่บ
อันนี้เป็นจะกินหลายอยู่เนี่ย
กินหลายกินอะไรก็เป็น
เออกินถ้าได้กระสวยอยู่น่ะนะไอ้แม่เท้านี่สิเป้งเขาคือกอกพุ่นล่ะ
ครับ
ผู้ใดพูดล่ะ อันนี้บ้านหนูนะเอาให้ตาปนด้วยหนึ่งชุดครับ มาแม่ยายหลอยเจ้าเดี๋ยวกินบ้ามีของหวานพร้อมเด้อ สาวมวย
น้องเจ้าเอายังนะแกงขี้เหล็ก
จ้า
กับน้ำหวานนอก
สุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งครับ
มีแนวยูแนวกินแล้วก็มีขนมค่ะ มาให้เด็กๆเนาะค่ะ
แม่บ่เนาะบัดนี้หลานข่อยไม่ฮอด
ลูกถือให้ย่าด้วย
หลานข่อยบ่ญาติกันบ่เนาะบัดนี้ซั่น
ค่ะ อยู่แนวกินให้พี่น้องเขา แซ่บๆ ใส่หน้ารถเลยนะคะ <laughs> อาตา เนื้อกิน สาธุค่ะ กัน อาเจ้าสุดหนึ่งนี่ เดี๋ยวให้ไผ่น้ำสุดหนึ่งเนี่ยเอาฝากไปน้ำ พุละสุด อ้าวปีเบ้าให้ยายเฮียนละ ให้ยายนะบ้านไหนน้ำด้า หนึ่ง <laughs> สองนั่นละไปถือดีๆ <laughs> จ้า
ครับ
ตากกัน จ้า กินนะจ้า
มากับข้าวครับ
<laughs> <laughs> เพิ่นบ่ได้ยินบางคนเพิ่นก็งงอยู่ มาหลายได้มือนี่ จ้า หรือว่าสิเมื่อก่อนบ้าเอานี่มานี่ก็ได้นี่มาเทลูกจะกลับก่อนใช่ไหมมาเลยเอามาเท เหลืออยู่ค่ะไว้เด็กหน่อย ฝากนี่กลับหน่อยค่ะ เพื่อเสียไว้นี่รถเอาลง
มาครับ
อาเซน จ้า
ครับ
ยังไม่ค่ายกัน <laughs> โอ้พ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านไปเก็บเห็ดได้เด้อมื้อนี้เด้อเห็ดผึ่งเด้อ
ให้เพิ่งท่ามอยู่บ่
จ้า เห็ดผึ่งถามออกเด้อ
ครับ
เอามาเอาฝีรถมื้อนี้น่ะเอามาแจก มีแกงขี้เหล็กกับของหวาน <laughs> มีเต้าส่วนจ้ากับแกงขี้เหล็กเด้อจ้ามื้อนี้
โอเคครับ
จ้า นินตี มันยังไม่ได้เหมาน้อง
น้อง
จ้า
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้มาซอยคุมทงค่ะ
เนี่ย
ขนมเจเล็กน้อย เล็กน้อยได้เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยนั่ง
เมื่อนั้นไปแจกใส่ละมือรถทัวร์น่ะขอบคุณนะคะ
ไปอ้อมไปเปลี่ยนสลับซับซ้อยกันลูกครับไปให้งานเด้อ นะให้คุณแม่ด้วยให้คุณลูกด้วยหวานถือนี่ไปก่อนนะหวาน
จ้า
หนูเอาอะไรบ้างหนูกินได้ไหมอันนี้น่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
หนึ่งชิ้น
ก่อนค่ะ
เอาอีกหนึ่งชิ้น
ระวังรถระวังรถระวังรถ
ระวังรถโอ๊ยโอ๊ยใส่ลูกใครอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปยังไม่ปล่อยตัวทีละคนนะ วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยเอานะเห็นไหมมันอยู่ <laughs> ไปเข้าไปในบ้านก่อน ลูกเอา ครับ ระวังรถนะไปทางไหนเนี่ย วิ่งไปทางนู้นก่อน <laughs> นะครับ ไป คนหน่อยเขาจะกินหาอย่างพ่อเพชรให้กันตูมตามพ่อเพชรดอกนอ
จ้า
อันนี้เพชรเยอะเนี่ยมะเขือ ตูมตาม มีอะไรอีกที่ไม่เผ็ดเนี่ยดูสิ อันนี้ซอสมะเขือเทศมันก็ไม่เผ็ดอย่างนั้นเนาะ อ่ะคนสวยสวัสดีค่ะจ้าสวย
จ้าก่อนจ้าก่อนค่ะ
อ่ะคุณหนูพร้อมนะ นี่คือกัน อ่ะลูก อ่ะ
จ้าก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เอาเด้อบ่มีฝากเด้มาเอามาเอา จ้า แม่สามเอาเนื้อกิน ของหวาน
เอาฝากมาให้อีพิษน้ำ หน้าห้านได้วันที่10
จ้า <laughs> ได้มือแล้วมันว่าแม่มันที่10นะ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ เลยบาดเบ้าเนี่ยกินเด้อ
มาเอาขนมด้วยเด็กๆ
ได้ขนมหรือยังยังไม่ได้เดี๋ยวรอขนมก่อนครับ
เอาอันดาไปเสร็จละ
เอาไหมขนม
คือมาบอกขนม
<laughs> อันดาไม่เห็นลูกระวังรถนะล่ะ จ้า มันอันเดียวกันตัวนี้ลูกอ่ะ เอาปิโป้ด้วยไหมมีปิโป้ด้วย
คุณค่ะก็มีปีโป้ด้วย
<laughs> เด็กยิง
เอาของเที่ยวดิกูบอกขนม
ด้วย
เดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะเดี๋ยววิ่งออกไปนะครับไม่ได้จ่ายหรอกลูกไม่ต้องควักตังค์นะ
โอ้ยใจ
ได้เงินก่อนดิ
ใจเงินพอไหมนี่
ทำไมไม่ให้น้องก่อนล่ะ
ครับอ่ะให้3ไปเลยอ่ะขอบคุณครับก่อน ฮะ
เอากับเขา
เอากับเขา บ้าขนมเอากับเขา
เอากับเขา
เอากับเขาสั้นบ้าขนม ผู้ใดคือปล่อยบนเลนมาล่ะสิขี่ไปหาอยู่เด้อ
นี่ ครับ
ลูกระวังรถนะ เดินตรง ให้แหม่มก็ สละ กับข้าวกับของหวานนะ จ้า จ้า นวล2-3 มือละแต่ว่ามีหมาบ่บุ
แม่น บ่มี
เห็นแต่แมว เห็นแต่แมว ไม่เห็นหมา รถกำลังหลายพี่น้อง5-6 โมง6 โมง6 โมงทุ่มหนึ่งบ่เป็น5-6 โมงหมดเลย <laughs> ฮะ โอ้ย บ้า มือใด บ้า โอ้ เสียงแหบๆแต่ว่ามีเสียงดอก อ่ะหนู ตาคุณยายตา เอาไปคุณยายแล้วก็เรามีหมาป่ะสะดอกคอละย่านหมาป่ะเนี่ย เห็นแต่เรานอนเราไม่มีแหงบ่ยาย ผู้ใดอยู่หันเนาะป่ะนี่เนาะ นี่แหละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเสริมกับสิพาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะตั้งแต่กับต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะขอบพระคุณพี่ลุงลาวันเนาะค่ะปริบาลเนาะค่ะพี่ลุงลาวันปริบาลเนาะค่ะจากชิคาโกสหรัฐอเมริกาเมื่อนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแทนชาวบ้านแล้วก็ Happy Birthday นะคะสุขสันต์วันเกิดพร้อมเนาะค่ะที่ว่าไอ้เนี่ยก็ล่ะพี่น้องเพิ่นมาอาหารมานี่ก็ขอบแขนชาวบ้านเขาพร้อมเนาะค่ะสลับซับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้องนี่ล่ะเนาะค่ะจังใดก็ร่วมอนุโมทนากับเจ้าของวันเกิดเพิ่นนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาเดี๋ยวสวัสดีครับ
เชิญหักพี่น้องเด้อค่ะ